พูดถึง ม่วง30ติดเขื่องในใช่ไหม ตอนนี้มีงานผ้าป่าบ้านผมด้วยนะ
วันไหนครับ
มีจุดบั้งไฟประเพณีในวันที่1
มิถุนายน
ถูกต้องครับ
โอ้ต้องไปเที่ยวแล้วแหละ ไปไหมครับ
ผมทำงานครับ <laughs> แต่ว่าร่วมทำบุญไปละนะครับ
โอ้โหรูปร่างต่างกันชัดเจนครับนี่ต่างกัน10 เซนเลยนะครับ โลเงิน165เพชรภูผา175ครับแต่ว่าน้ำหนักเท่ากันครับ130 ปอนด์
สายทั้งแถบอยู่แล้วนะครับโล่เงินครับ เก๋าประสบการณ์สูงครับนี่เป็นแชมป์มวยรอบจากมวยไทย7สีนะครับ นักสู้จากม่วง30อุบลราชธานีครับเจอกับนักชกที่กำลังสดขึ้นมาครับเพชรภูผาครับ
ก็ถือว่ากำลังห้าวเลยครับเพชรภูผาครับ ไอ้นี้ถือว่าขึ้นชั้นครับ
มีทีมงานกระซิบบอกว่าเพชรภูผาไม่กลัวมวยหมัด
เอาละ เดี๋ยวจะได้พิสูจน์กัน
งัดศอกขวาครับเพชรภูผาครับ โอ้อาวุธแกนี่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ
ครับ
คือโชว์ผลงานแม้ว่าจะแพ้มาแพ้ลำบ้องมาแต่ว่าโชว์ผลงานได้น่าประทับใจจริงๆนะ
ครับพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับซ้อมอยู่กับแชมป์โลกทั้งนั้นเลยครับ เจอหมัดของ โล่เงินครับตัวเล็กแต่หมัดคมนะครับโล่เงิน
ใช่ครับ ไม่กลัวหมัดเพราะว่าไอ้ที่ผ่านมาอาจจะไม่เคยเจอหมัดเหมือนโล่เงินก็ได้นะครับ ก็ต้องติดตามกันไปครับคุณผู้ชมเตะขวาสูงเลยครับเพชรภูผาครับซ้ายคืนไปครับ เตะตัดล่างครับเพชรภูผาครับหมัดขวาตรง เหนือซ้ายไม่ชัวร์ไม่ออกครับโอ้ยโดนแข้งซ้ายของโล่เงินครับ
มาเป็นคู่ครับเตะซ้ายต่อยซ้าย ดูว่าพลังกำปั้นของโล่เงินวันนี้จะกล่อมเพชรภูผา ร่วงได้หรือเปล่าครับ แต่ว่าขายาวเหลือเกินครับเจอแข้งซ้ายเตะพับในคืนไปครับ ซ้ายอีกทีหนึ่งครับโล่เงิน จังหวะง้างแต่ยังไม่ออกครับ หมัดกับแข้งครับแลกกันจังหวะนี้
โอ้ต่อยขวาลำตัวครับโดนซ้ายหน้าแข้งขวาคืนมาครับ หมัด 1-2 ของโล่เงินครับสับศอกขวาเพชรภูผาคืน โอ้เตะขวาสูงครับดูแล้วเพลินนะครับคู่นี้ครับคุณภาพเลยนะครับเตะพับในแข้งขวาหลุดครับเพชรภูผาครับ
ยังเป็นเกมที่ ยิงจังหวะกันอยู่ครับซ้ายของโล่เงินขวาของเพชรภูผาครับ ทันกันเหลือเกินครับ ซ้ายเสียจังหวะไป
จังหวะเตะด้วยครับเอาละครับโดนบวกหมัดซ้ายเต็มๆนะครับแต่ว่าเพชรภูผายังเฉยอยู่ครับ เตะขวาครับเพชรภูผาครับ โอ้เป็นเด็กที่มีของเพียบเลยนะครับเพชรภูผา เนี่ยครับโอ้และชกเหมือนประสบการณ์สูงไม่มีลูกตกใจเลยครับเจอมวยรุ่นพี่ครับ เนี่ยครับเดินไปตามทรงของตัวเอง หมัดขวาตรงครับหมดยกครับ
ก็ถือว่าเป็น ยกที่ดีของทั้งคู่เลยนะครับดูอาวุธ ใกล้เคียงกันเหลือเกินครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายของโล่เงินครับส่วนเพชรภูผานี่ ก็มีโต้มีเถียงตลอดครับนี่ครับจังหวะวางแข้ง จังหวะ ทิ่มซ้ายครับมานี้โดนครับแต่ว่าไม่มีอาการเลยครับ ทีหนึ่งครับ
ผ่านไปครับ3 นาทีในยกแรกครับ เนี่ยครับภูอิสตูลครับ จาก TBN ยิมนะครับแล้วก็มาอยู่ในแคมป์ของสสมหมายครับ คู่นี้ถือว่าเป็นคู่ดีครับ ได้เห็นความหลากหลายครับ เตะขวาครับเพชรภูผา แทงขวาขณะที่โล่เงินเตะซ้ายครับเพชรภูผาโต้คืนด้วยขวาครับเอาแทงขวามาต่อยซ้ายไม่ถึงเตะซ้ายยัดโดนหมัดขวาคืน
เป็นเกมที่ ชิงจังหวะกันอยู่ครับนี่ครับแข้ง ยาวๆของเพชรภูผาก็มาตลอดครับโล่เงินจิ้มซ้ายเจอแข้งของเพชรภูผาอีกทีนึงเข่าอีกทีนึงครับ
โอ้โหจนถึงตอนนี้นี่ไม่ง่ายแล้วนะครับเกมของโล่เงินครับเตะขวาสูงครับ เพชรภูผา ฮุกขวาครับโล่เงินแทงเข่าซ้ายครับเพชรภูผาครับเข่าซ้ายแม่แทงจิกต้นขาครับ ตั้งแขนเอาไว้แทงขวาไปครับเพชรภูผาครับ ผลักออก โอ้ยหมัดขวาเตะขวาครับโอ้ยออกอาการเลยนะครับดูฮะ เอาละครับเตะขวาครับต่อยขวาลำตัวหมัดขวาอัปเปอร์คัตขวาครับอ้าวมีจุกไปเล็กน้อยนะครับโล่เงินครับเอาละครับ แม่ผ่านวิกฤตมาได้ครับยังครับโอ้โหโดนแข้งขวาอีกแล้วครับโอ้โหเตะได้หนักได้แรง
โอ้พยายามจะกัดฟันบวกครับอ่ะฟื้นหรือยังครับโล่เงิน โดนกระจับครับกรรมการเตือนครับสูงๆหน่อยเอาละครับเริ่มฟื้นเริ่มฟื้นเริ่มเอาคืนแต่ว่าเพชรภูผาเดินต่อครับ กะปิดเกมให้ได้ครับ
หมัดขวาตรงครับโดน 1-2 ของโล่เงินครับโล่เงินรอบวกอยู่แล้วนะครับอยู่ที่จังหวะเลยครับ ต่อยขวาลำตัวครับเพชรภูผาแทงเข่าขวาแทงเข่าซ้าย ยัดซ้ายมาอีกทีหนึ่ง แทงซ้ายครับ ต่อยซ้ายลำตัว หมัดขวาคืนครับงัดศอกแทงเข่าขวาแทงเข่าขวาครับโอ้โหโดนหมัดขวาศอกซ้ายไม่ถึงฮะ
มาแล้วครับเริ่มจะเอาคืนโอ้โหเตะกระเด็นครับเสียบเข่าอีกทีนึงครับเสียบเข้าไปโอ้โหดูฮะ ตอนนี้นี่คึกเลยครับอ่ะแข้งซ้ายสาดคืนไปครับโล่เงิน
โอ้สาดซ้ายคืนด้วยขวาครับแทงเข่าขวาเตะซ้ายต่อยเตะขวาคืนมา งัดศอกขวาเจอศอกซ้าย แทงขวาครับเพชรภูผาครับ แทงซ้ายเจอศอกซ้าย แทงเข่าขวามาครับศอกขวาของโล่เงินหมัดซ้ายตรง หมัดซ้ายครับโดนแข้งขวามาหมัดซ้ายไม่โดนหมัด 1-2 ของเพชรภูผาเตะขวาสูงขึ้นก้านคอฮุกขวาแล้วเตะซ้ายครับโล่เงินโดนซ้ายแล้วนะครับเพชรภูผาครับโดนซ้ายตรงดักหมัดศอกขวา ศอกซ้ายครับ
โอ้โหแม่โดนกระจับอีกแล้วครับ เกมกำลังไหลลื่นครับลุยต่อไปยกที่2ครับพยายามจะฮึดขึ้นมาครับทางด้านโล่เงินครับตีหน้าขาตีหน้าขาครับอ้าวโดนหน้าขาอีกทีหนึ่งตีคืน เน้นหน้าขาทั้งคู่ครับ ตีได้ครับแต่ว่าห้ามโดนกระจับแข้งของเพชรภูผาครับ
ขวาไปซ้ายโต้ครับศอกขวาครับเพชรภูผาเจอศอกซ้ายของโล่เงินครับ โอ้มันหยดติ๋งครับคู่นี้มันหยดติ๋งครับแทงเข่าซ้ายครับแทงเข่าซ้ายครับเพชรภูผาศอกขวาครับโอ้ยเตะขวาครับแต่ว่าหมัดไม่ถึงครับเตะขวาครับของเพชรภูผาครับอ้าวขวาอีกแล้วครับโดนฮุกขวาศอกซ้ายของโล่เงินแล้วหมดยกครับโอ้โห โอ้โดยภาพรวมนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เพชรภูผาสู้กับโล่เงินได้สนุกเหนือความคาดหมายเลยฮะ
โอ้โหดูครับเป็นยกคุณภาพเลยครับเมื่อสักครู่นี้ ไปดูอีกครั้งหนึ่งครับโล่เงินนี่โดนก่อนนะครับเดี๋ยวดูว่าจังหวะไหนครับ ก่อนหน้านี้โดนมาก่อนนะครับแล้วก็ไล่ถลุงครับ ฝั่งของเพชรภูผา
คือมันจุดเริ่มต้นก็จากโดนเตะขวาแหละครับออกอาการครับ โอ้โหเลยว่าเข้าเบรกดีมากเหมือนกันนะครับแต่ว่า เก็บโล่เงินไม่ได้ครับเนี่ยครับ ต่อยซ้ายแล้วก็เตะขวาครับออกอาการจุกให้เห็นครับโล่เงินครับ เพชรภูผาจะเล่นเกมสั้นครับ โอ้เป็นเด็กมีของจริงๆครับยิ่งชกยิ่งมีพัฒนาการที่ดีครับแล้วก็ออกอาวุธ ได้แบบ ธรรมชาตินะครับไม่มีลูกตกใจครับ ร้ายมากครับร้ายมากครับติดตามกันต่อนะครับยังหาบทสรุปไม่ได้นะครับ ดูกันที่ยกนี้ครับ
เอาละครับเชื่อว่ายกนี้ โล่เงิน ไม่ถอยครับโดนหมัดโอ้โหแข้งของเพชรภูผานี่ก็หวดดีเหลือเกินครับหมัดของโล่เงินจิ้มอีกทีนึงแข้งของเพชรภูผาครับโอ้โดนเต็มๆดูครับหมัดของโล่เงินวันนี้ยังทำเป้าไม่เจอครับ ลุยต่อครับพยายามเตะพับใน
เตะพับใน พยายามเตะพับในนะครับโล่เงินครับโอ้โหหูขวาครับโล่เงิน แทงเข่าขวามาครับเพชรภูผาครับโล่เงินแทงพับในเหมือนกันครับ เอาแทงจิก แทงซ้ายจุ้งศอกซ้ายครับ ต่อยขวาลำตัวสับศอกขวามาครับเพชรภูผาครับศอกขวาครับเพชรภูผา แทงเข่าขวาครับเพชรภูผาขวาเหน็บไปอีกทีหนึ่งโอ้โหสู้ถวายหัวทั้งคู่ เตะขวาครับเพชรภูผาแข้งซ้ายคืนจากโล่เงิน
ยังคงดำเนินต่อครับรูปเกมไม่มียอมกันเลยครับโอ้โหแข้งของเพชรภูผาวันนี้หวดหวดตลอดครับไม่มีพักจังหวะนี้หวดแม่ไม่โดน กระโดดเข่าลอยก็ยังไม่ชัดครับ
เอาไปโดนหมัดซ้ายของโล่เงินครับ โอ้โห สุดๆไปเลยครับ มียืมสัก700,000ไหมครับดูหน่อยครับจะแจกคนละ 350,000ครับเอาเตะซ้ายครับโล่เงินครับเตะซ้ายครับ
โอ้700ยังไม่พอครับตอนนี้
เตะซ้ายครับโล่เงินครับ สู้กันได้มันหยดติ๋งครับ1 นาทีเศษครับ ฮุกขวาครับโดนแข้งซ้ายของเพชรภูผาอ้าวโดนหมัดซ้ายของโล่เงินเตะขวามาเอาเบิ้ลขวามาอีกทีหนึ่งครับเพชรภูผา
โอ้เรี่ยวแรงก็ เหลือน้อยลงไปครับแต่ว่าตอนนี้กัดฟันครับกัดฟันสู้ ลุยต่อพยายามต่อยหมัดครับศอกคืน พยายามไล่แขนแล้วก็ตีหน้าขาอีกแล้วครับ ตีหน้าขาอีกแล้วครับต่างฝ่ายต่างตีหน้าขา
ผลักออกผลักออกเตะซ้ายไม่เข้าโดนแข้งขวาของเพชรภูผา ขยับไปจะพยายามจะสับศอกครับกดแขนเอาไว้ครับกดแขนเอาไว้แทงเข่าขวาครับโล่เงิน แทงซ้าย เพชรภูผาก็ตีขวาครับเหลืออยู่1 นาทีครับ1 นาทีทองครับใครจะได้ไปครับโอ้โหเตะขวาเกือบดึงหลบไม่พ้นครับเตะซ้ายต่อยซ้ายคืนครับโล่เงิน เพชรภูผาขยับเดิน ต่อยซ้ายครับโล่เงินครับศอกขวาครับเพชรภูผาเตะขวาแข้งขวาแกทำงานดีวันนี้เอาเตะขวาเตะขวามาโดนแข้งซ้ายโต้ มาแลกกันมาแลกกัน
ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดครับยังไม่หยุดจังหวะนี้หวดโอ้โห โล่เงินพยายามจะต่อยหมัด เอาแล้วครับวงนี้วงในครับตีเข่าครับ ไล่แขนกระทุ้งครับศอกของโล่เงิน ต่อยหมัดอีกทีหนึ่ง
ขวาครับแหมไม่ถึงครับซ้ายเนี่ยครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายเจอศอกขวาศอกซ้ายขึ้นไปเข่าขวาของเพชรภูผาครับอุ้มมาไว้ตีเข่าขวาครับเพชรภูผาเด้งตีขวาครับ ยังเหลือครับ10 วินาทีก็มีความหมาย เตะขวามาซ้ายโต้ ขวามายกบังได้โดนซ้ายคืนแล้วแหมจะมีหมัดขวาครับเพชรภูผาครับ ซ้ายไปอีกทีนึงเอาขวาคืนมา โอ้โห ปรบมือฮะ สุดยอดครับ สุดยอดทั้งคู่ครับ
โอ้สู้ด้วย หัวใจทั้งคู่เลยครับ คือหมดทั้งคู่ครับแต่ว่ากัดฟันบวกครับ จนกระทั่งครบ3 ยกครับ
เนี่ยครับเขาเรียกว่า เมื่อได้รับโอกาสขึ้นชกในรายการ ระดับโลกก็รักษาโอกาสของตัวเอง แพ้ชนะไม่รู้ครับแต่ว่ามีรายการได้ชกอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ โอ้โหอาวุธนี่ได้เห็นกันเพลินตาหลากหลายมากๆเนี่ยครับหมัดขวาตรงเจอหมัดซ้ายโต้มา จังหวะแม่ กระโดดมันผิดจังหวะไปหน่อยแต่ว่าก็ยังสับศอกขวามาครับทางด้านของเพชรภูผาครับ ดูจังหวะนี้ครับ ขวาไปซ้ายโต้ คือถ้าเกิดไม่นับ ตรงที่โล่เงินโดน ต่อยแล้วก็โดนเตะลำตัวออกอาการจุกเนี่ย
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of battle,
ภาพที่ เหลือนี่ดูใกล้เคียงกัน มากนะ
we turn now to the judges' scorecard.
ครับดูครับผลการตัดสินครับคู่นี้
All three judges have called this contest in favor of your winner by unanimous decision. Pet Paul Pa!
เนี่ยครับเพชรภูผาเอกปูยีนครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนโล่เงินสอสมหมายได้อย่างสนุกครับโอ้โหชื่นชมทั้งคู่ครับต่อยกันดีมากนะครับต่อยกันดีมากครับ ต่อยกันดีจริงๆครับ